สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Epic Seven อีกเช่นเคยกับการอัปเดตประจำวันที่ 16 เดือน 11 นั่นเองนะครับ ในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นการมาของตัวละครใหม่อย่างฟูเมียนะครับรวมไปถึงเนื้อเรื่องเสริมของฟูเมียเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill ฟูเมียกันเลยดีกว่านะครับ ฟูเมียนะครับเป็นสายนักเวทนะครับธาตุน้ำนะแล้วก็ stat นะครับ นี่ พลังโจมตี1,100นะครับป้องกัน600แล้วก็เลือด5,200 speed อยู่ที่115นะครับ เรามาดูที่ในส่วนของ passive ของฟูเมียก่อนเลยนะครับฟูเมียนะครับมี mechanic ใหม่นะครับก็คือการเก็บ stack buff นั่นเอง เมื่อเริ่ม turn ของพันธมิตรธาตุไฟและธาตุดินนะครับ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn ของฟูเมียนะครับจะมอบ buff ภูมิปัญญาทางธาตุนะครับให้แก่ฟูเมีย หากฟูเมียมี buff ภูมิปัญญาธาตุถึง3นะครับหลังโจมตีใน turn ของตนเองเนี่ยจะใช้ภูมิปัญญาธาตุทั้งหมดนะครับเพื่อใช้ skill ผลการวิจัยสามารถใช้ได้เพียง1ครั้งทุกๆ4 turn นั่นเอง โดยผลการวิจัยนะครับจะเป็นการลบล้าง buff ทั้งหมดของศัตรูนะครับแล้วก็มีโอกาส 75% ที่จะทำให้หลับนาน2 turn อีกทั้ง และก่อนที่จะมีโอกาสลด 60% นะครับที่จะลดพลังป้องกันนาน2 turn โดย buff ภูมิปัญญาทางธาตุนะครับจะเป็นการเพิ่มพลังป้องกัน 5% สะสมซ้อนได้สูงสุด 3 ครั้งนะครับ ซึ่งภูมิปัญญาธาตุนะครับที่ได้รับจากพันธมิตรคนอื่นนอกเหนือจากตนเองจะสามารถสะสมซ้อนกันได้เพียงธาตุละ1ครั้ง อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถเก็บกับธาตุอื่นได้ไหมนะเพราะว่ามีคนไป test แล้วก็ สามารถเก็บกับธาตุอื่นได้เหมือนกันนะ มาดูที่ในส่วนของ skill ที่ 3 กันดีกว่านะครับเป็นการ โจมตีศัตรูนะครับแล้วก็ลดระยะเวลา buff ของศัตรูนาน1 turn ซึ่งจะลด buff ก่อนที่จะโจมตีนะ แล้วก็จะทำการลดความเร็วของศัตรูนาน2 turn นะครับก่อนที่จะลดความพร้อมรบอีก 30% เมื่อโจมตีโดนขณะที่ฟูเมียนะครับมี skill ภูมิปัญญาทางธาตุจะทำ damage คงที่เพิ่มเติม 3,000 และเพิ่มได้สูงสุดถึง 9,000 ตามระดับขั้นของภูมิปัญญาทางธาตุนั่นเอง
어딜 봐, 여기야. 내 실험 대상이 돼줄 거야. 따분하게 굴지 말자. 누구? 난 너 모르는데?
skill ปกตินะครับก็จะเป็นการโจมตีศัตรูแล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะลดพลังโจมตีนาน2 turn นั่นเอง
<laughs> 재미있는 걸 보여줄게. <laughs> 어때? 봐줄만해? 어서 와,
สรุปฟูเมียสั้นๆนะครับฟูเมียเป็น
내 새 로운 장난 감.
mechanic เก็บ stack นะครับ ถ้าเก็บ stack ได้3 stack นะครับจะสามารถใช้ skill ลด พลังป้องกันแล้วก็หลับได้ ซึ่ง stack นะครับสามารถรับได้จากธาตุไฟและธาตุดินนะครับของพันธมิตรเรา หรือธาตุอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ยังไม่แน่ใจนะ ในส่วนของ skill 3นะครับก็จะเป็นการลดระยะ debuff ลดระยะเวลา buff ของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็โจมตี อีกทั้งเนี่ยก่อนจะลดความเร็วนาน2 turn ก่อนที่จะเด้งเกจ ฝั่งตรงข้ามกลับไปอีก 30% นะครับ แล้วก็มี fix damage ถึง 9,000 ส่วนตีปกติก็มีลดโจมตีนาน 2 turn นะครับ
내 실험 대상이 돼줄 거야? 누구? 난 너 모르는데? 방심하면 큰일 나. 어떤 실험을 해볼까나? 이번엔 이 마법을 써볼까? 어, 마음에 드는 결과야. 내 실험 대상이 돼줄 거야?
มาดูกันที่ในส่วนของ Artifact กันบ้างดีกว่านะครับ Artifact นะครับ ค่าสูงสุดนะจะเป็นการเพิ่มประสิทธิผลของพันธมิตรทั้งหมด 10% เมื่อจบ turn ของพันธมิตรยกเว้นผู้ใช้ skill นะครับ ทุกๆ 2 turn จะเพิ่มความพร้อมรบให้แก่ผู้ใช้ skill 20% สามารถใช้ได้เพียง 1 ครั้งทุกๆ 2 turn นะครับ แล้วก็มีผลกับฮีโร่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะ ก็คือมีเพิ่ม Effectiveness ให้กับคนในทีมนะครับ แล้วก็มีเด้งเกจของตัวเอง 20% ทุกๆ 2 turn นะไม่สิ หลังจบ turn ของทีมเรานะครับ ในทุกๆ 2 turn ก็คือเราต้องให้เพื่อนจบ turn เพื่อนในทีมก่อน 2 turn นะครับ ถึงจะเด้งเกจ 20% นะครับและแน่นอนครับ ฟูเมียก็ต้องมาพร้อมกับเนื้อเรื่องเสริมของฟูเมีย นี่เลยนะครับ นี่นะของฟูเมียนะครับ เตรียมพร้อมและเล็งเป้านะครับ โดยตู้กาชาของฟูเมียจะลงตู้กาชาเนื้อเรื่องอีก 3 เดือนข้างหน้านะครับ
어때요?
นอกจากนี้มีอะไร มีในส่วนของร้านค้าผงปัญญานะครับ reset แล้วนะครับ รอบนี้จะเป็นในส่วนของ Artifact ลูลูก้า ของคาน่านะครับ แล้วก็ดูรันดอล อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของมอสนะครับ ส่วนสีดาวก็จะเป็นศิลาเลน ตะกร้าและขีดจำกัดนะครับ ดาบนิมิตแสงจันทร์ แล้วก็อีเทอร์นุสนั่นเอง
재미있는
ในส่วนของตู้กาชาสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฟูเมีย แล้วก็แทยูนะครับ ใครที่สนใจตัวละครไหนสามารถเปิดหาได้เลย
이 건 뻔한 마법이 아니야.
นะครับ และ
나만의 위대 한 업적이지.
แน่นอนนะครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปกันเราจะไปที่แนว 777 เหมือนเดิม แล้วก็สุ่มหาฟูเมียในงบ 300 นะครับ เรามาดูกันดีกว่าเราจะได้
이번엔
น้อง
이 마법을 써볼 까?
พี่ฟูเมียไหมนะครับ หวังว่าพี่ฟูเมียจะไม่ใจร้ายกับผมเกินไป ครั้งที่ 1 ไป เอ้ย ทองเลย 5 ดาวมา ฟูเมีย ต้องไม่หลุด rate ต้องไม่ใช่ artifact ด้วย ครั้งที่1โอเค artifact มา เรียบร้อยครับ artifact ครั้งที่2ครับ กุหลาบวารี Ranger เหรอ เอียนนะครับ ครั้งที่5รับไหม หรือเปล่าอ่ะครั้งที่5มือมาน้ำนะครับแล้วก็โจ๊กเกอร์แล้วก็หมดแล้ว ได้ artifact นะครับปิด job artifact แล้วนะครับ
재미 있는 걸 보 여줄 게.
ต่อไปก็ ถึงคิวของฟูเมียแล้วต้องออกมาแล้ว นะครับไป4ดาว4ดาวขอข้ามเลยแล้วกันนะครับเอาแค่แสงพอเนาะ คนแรกเป็นครับเพอร์กิสนะครับคนที่2เป็นเมดเอ้ยไม่ซับ อาริแองเจลิก้านะครับ
이번엔
อะ
이 마법을 써볼까?
มีแค่นี้เลยเหรอ
어?
อย่าละ ครั้งที่3 4ดาวอีกแล้ว4ดาวอีกแล้ว4ดาวอีกแล้วว่า
한 번뿐인 인 생인 데 굳이 발버둥 치며 살 지 않아도
โอ้ my god นักฆ่า
할 일은 많.
เหรออ๋อ3ดาวใหม่เอสลานะครับ แล้วก็ artifact อีกใบหนึ่ง4ดาว เรียบร้อยได้3ดาวใหม่มา 1 คน
이건 뻔 한 마 법이 아니야.
นะครับ
나 만의 위대한 업적이지.
อีก 3ครั้งสุดท้าย เราไปช่องอื่นไหมอย่างเช่น1 1 3 2ไป ไป ครั้งที่3เอ้ยครั้งที่4หรือเปล่าเอ๊ะ นับไม่ทันแล้ว เราดูแสงกันดีกว่านะครับเป็น Ranger นะ
재미있는 걸 보여줄 게.
โอ้โหโอ้ my god เกม
<laughs> 어때?
เข้ม เข้มสุดๆอีก2ครั้งสุดท้ายครับ อุ้ย5ดาว5ดาว ขอได้ไหม ขอได้หรือเปล่า เป็นไปได้หรือไม่
날 모 르는 그림 자 엘프는 아무도 없어. 그리고 내가 모르는 지식은 아무 것도 없 지.
เรียบร้อยฟูเมียมาแล้ ว สวยเนาะ ชอบมากเลยอ่ะ <laughs> ตั้งแต่เห็นแบบแรกก็รักแรกพบ เรียบร้อยครับกับฟูเมียและได้
이 번 엔
3 ดาวใหม่ด้วยคราวเดียนะครับ อีกรอบนึงเราสุ่มไหมไหนๆก็เหลือแล้วเราสุ่มเล่นๆสุ่มแกล้งๆนานแกล้งๆก็เกลือเลยได้คารินมานะครับ
무서워하지 마.
โอเคแล้วเรามีอันนี้อยู่เนาะเราสุ่มเล่นๆไหมสักครั้งหนึ่ง
그 어떤
มีอยู่800เราสุ่ม หาสเตทดีกว่า ไป ว่า5ดาว <laughs> เกือบตกใจแล้วนึกว่าจะเป็นแสงนึกว่าจะเป็นมืดแสงมืด โคลเอ แล้วก็จบเลย แค่นี้ เลยเหรอ
재미있는 걸
<laughs> แค่นี้เลย โอเค และนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปสุ่มกาชาของฟูเมียนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการ พักตายมาได้สักพักหนึ่งนะครับ เพราะไม่เกลือตอนเท่านานุกเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Epic Seven
이 건 뻔 한 마법이 아니야.
สวัสดีครับผม
나만의 위대한 업적이지.